พร้อมหนึ่งสองสาม
โอเค เริ่ม
เอาครีบก่อนอันนี้ caudal fin dorsal fin ventral fin อันนี้อยู่ตรงอกก็เลยเป็น pectoral fin หัวลาฟิน แล้วก็ต่อไปเป็นอวัยวะอ่ะตรงเหงือกก่อน ตรงเหงือกอันนี้เป็นปลาช่อนจะมีสิ่งที่เรียกว่า diverticulum เป็นแข็งๆอยู่ตรงนี้ อันนี้แข็งๆ แล้วถ้าเกิดไปดูเหงือก เหงือกหนึ่งอันอ่ะ จะเรียกว่า gill arch อันนี้คือ gill arch อันหนึง และหนึ่ง gill arch อ่ะ จะมีสอง homo แล้วก็มีหนึ่ง hemi ก็คือเหงือกหนึ่งอันอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่หนึ่ง homo สอง
ไม่เออ
hemi
หนึ่ง homo สอง hemi อันนี้แก้นิดนึงหนึ่ง homo สอง hemi แล้วก็มันจะมีไอ
อ่ะ
gill rack อยู่ข้างในเป็นซี่ซี่ฟัน เห็นป่ะที่เป็นซี่ซี่โอเค หมดแล้วเหงือก อันนี้ operculum ไอที่ปิดเหงือก ต่อไปไปดูลำไส้
นี่มีอันนี้ด้วย diverticulum
บอกแล้วบอกแล้ว อันนี้ไอเหลืองๆ หน้าตาอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคือ liver แล้วก็ข้างๆ liver จะเป็น stomach นะทีนี้ดูตาม tract ไป อันนี้ก็จะเป็น GI tract ของมัน แล้วทีนี้ปลาช่อนจะมีสิ่งที่เรียกว่า pyloric ceca ก็คืออันนี้
อืม
pyloric ceca
ช่วยอะไรอ่ะ
และอันนี้ก็คือช่วยย่อย
ในปลากินเนื้อเหรอ
อันนี้ ก็จะเป็นลำไส้ ตรงนี้เป็นพวกลำไส้ใหญ่แล้ว แต่ว่าตรงเนี้ยจะมีเขียวๆของ gallbladder ถ้าเป็นตัวอื่น gallbladder อยู่ใกล้ๆตับ แต่ว่าอีตัวเนี้ย gallbladder อยู่ตรงนี้
ไม่ gallbladder อยู่ตรงนี้มึงอาจารย์บอกว่านะไม่ใช่
เห็นปะ อ้าวอันนั้นอะไรวะ อันนี้แก้
เออ
gallbladder ไม่ใช่นะ อันนี้ไม่ใช่ gallbladder นะ เออ แล้วก็อันนี้ถ้าดูข้างในสีดำๆ อันนี้ก็คือไตเป็น posterior kidney แล้วก็ถ้าเกิดแหวกอันนี้ออกจะเห็นสิ่งที่มีเหมือนมีลมอยู่ข้างใน อันนี้จะเป็น swim bladder เอาไว้ช่วยว่ายน้ำ แล้วก็มีอันนี้ อันสีดำตรงนี้คือ spleen หมดแหละ